ทุกคนคงเคยดูหนังเรื่อง Home Alone กันใช่ไหมคะ ไอเด็กคนนึงที่โดนทิ้งไว้ที่บ้านตามลำพัง และนี่คือเกมที่มีเนื้อเรื่องคล้ายๆกับอันนั้นแหละค่ะ แต่ของจริงมันไม่ปั่นเหมือนในหนังนะสิ เริ่มเลยเหรอ แล้วภาพแบบพี่ชัดกว่านี้ไม่ได้เหรอ โอเค สวัสดีค่ะ มาในเกมที่มีชื่อว่า Home Alone ซึ่งไม่ได้มาจากหนัง พ่อ เอาละเจสัน แม่ของแกกับพ่อเนี่ย จะออกไปกินข้าวเย็นกันหน่อยนะ แล้วพรุ่งนี้แกก็ไม่มีเรียนด้วย ก็เลยว่าจะทิ้ง list อะไรไว้ให้แกทำให้เสร็จก่อนที่พ่อกับแม่จะกลับมานะ เข้าใจไหม list อยู่ที่เคาน์เตอร์ในครัว อ่า มื้อค่ำนี่มันค่าจะแบบหรูหราหมาเห่าหน่อยนะลูกรัก เขาก็เลยให้แค่พวกเราเชิญแค่เราสองคนไปอะ ดินเนอร์หรูทำไมแม่แต่งตัวแบบเปื่อยขนาดนี้วะ คือถ้ามีเรื่องอะไรก็โทรหาแม่ได้เลยนะ ขอให้มีเป็นเย็นที่ดีละไอ้ลูกชาย เดี๋ยวเรากลับมาก่อนที่แกจะได้ทันรู้ตัวแน่ กลับปอกลับ และนี่คือ Home Alone โอ้ มุมมองบุคคลที่หนึ่ง นี่คือห้องนอนของเราเฟียวฟ้ามะพร้าวแก้ว มีคอมให้เล่น แต่นั้นป๊าบอก เอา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 เจอ เจอ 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 ตรงนี้มีตู้ ตอนนั้นป๊าบอกว่าอะไรนะ มี list ให้ทำอยู่บน อยู่บนเคาน์เตอร์ แล้วกูจะออกจากห้องนี้ยังไงเนี่ย ฉันก็ได้สอนเล่นเกมหน่อย เฮ้ย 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 คุณพี่ ก็เปิดประ เฮ้ย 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 เปิดประตูพี่ เปิดประตู ประตู ทำไมเปิด เมื่อกี้เปิดได้แล้วเปล่าวะ เอาเปิดประตู อ๋อ ต้องใช้ตัวดันเอา เมาส์คลิกไม่มีผล ต้องใช้ตัวดันระบบ เป็นบ้านนี้ใช้ระบบประตูดัน ตัวดันนะฮะ อันนี้เป็นห้อง เหมือนเป็นห้องนั่งเล่นเนาะ ห้องนั่งเล่น มี ไม่มีอะไรให้ทำเลย โอเค ไปไปไป ประตูระบบปิดดัน โอ้ นอกบ้าน นอกบ้าน เราไม่เสี่ยง เราไม่ออก เราไม่เสี่ยง เราไม่ออก อันนี้เป็นส้วม ห้องนอนน่าจะของพ่อแม่ อะไรวะเนี่ย อ้าว เอ้ย หยิบมาทำไมก็ไม่รู้ สงสัยแม่ให้ผ้าไปซัก แต่ว่าขอดูโพยก่อนนะ ไหน ไหนโน้ตบนห้องครัวไหน โอ้ไม่ ก็นี่ไงห้องครัวไหนโน้ต ไหนโน้ตป้า อ๋อ ต้องใช้สูตรมาเนอะสิ่งที่ต้องทำกินพิซซ่าในตู้เย็นนะ รดน้ำต้นไม้ด้วย กวาดครัวแล้วก็เอาเสื้อเนี่ยไปซักโอเค ตามนั้นฮะหยิบเสื้อมาแล้วโดยที่ไม่รู้มาก่อน โอเคใส่เข้าไป ต้องกดซักไหมหรือว่า โอเคมันเสียงเหมือน เสียงมันซักแล้วแหละ ใครเคาะประตู มีคนเคาะประตู เอ้ยเอ้ยเอ้ย เชี่ยมาเช็คก่อนว่ามีคนอยู่บ้านไหม อ่าพิซซ่าพิซซ่า ต้องอุ่นก่อนไหมหรือกินได้เลย โอ้พิซซ่าทะลุด้วยอ่ะปิดตู้เย็นก่อนปิดตู้เย็น โอเค แล้วไม้กวาดเอาที่ไหนโอ้พิซซ่าเสร็จแล้วพิซซ่าเสร็จแล้วพิซซ่าเสร็จแล้ว รอนานเหมือนกันนะเนี่ยเรา โอเคน่ากินน่ากินกิน เอามานั่งกินโอพิซซ่าทะลุ กินยังไงกินตรงไหนกินที่ไหน กินเลยได้ไหมเงียบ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 ต้องวางพิซซ่าไว้ตรงไหนอะ อ๋อต้องวางใส่ถาดก่อน กินอย่างผู้มีอารยะเงียบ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  กินเสร็จแล้วก็กวาดครัวรดน้ำต้นไม้ขอเก็บไว้อันสุดท้ายเลย แล้วไม้กวาดที่ไหนนะ เอาไม้กวาดอยู่นี่ กูหาอยู่ทั่วบ้านมา กวาดกวาดกวาดจนกว่าจะครบโอเคกวาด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  โอเคกวาดเสร็จแล้วเอาไม้กวาดกลับไปเก็บที่นะ โอเค แล้วก็รดน้ำต้นไม้ เฮ้ยมีคนโทรมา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  มีคนโทรมา ฮัลโหลครับ เอ เอ โรคจิตมองซ้ายมองซ้ายด่วนๆมองซ้ายได้ไหม แม่ครับ อะไรวะนั่นน่ะ เอ็งไม่ออกรดน้ำต้นไม้ได้ไหมอะต้นไม้ไม่กินน้ำวันเดียวไม่ตายหรอกนะ อ๋อเนี่ยเหรอที่รดน้ำต้นไม้เคทั่วบ้านนะ ดีไม่ต้องออกนอกบ้านกูจะไม่ออกนอกบ้านเอารด ต้นที่สอง แล้วก็ต้นที่สาม โอเคหมดแล้วเอาไปเก็บได้ ฉันใจคอไม่ดีพี่ชายมันจะโผล่มาแห่กูตอนเก็บนี่แหละ โอเคเสร็จแล้ว เช็ค list กันอีก checklist กันอีกทีดีกว่า เสร็จแล้วเนาะ ดี เชี่ยอะไรแตก อะไรแตก เฮ้ย ไอ้เหี้ยดุ้งจริง ดุ้งจริง ดุ้งจริง โอ้ย อันนี้ก็โผล่มา อันนี้ดุ้งจริง ความที่เราเล่นอยู่ในห้องตอนกลางคืน ตอนนี้ประมาณเที่ยงคืนกว่า อยู่ในห้องคนเดียว แล้วหันหลังให้ประตู โอ้โห เป็นมุม เป็นมุมห้องที่แบบ ending ที่โดนจับแล้วเรามีหลาย ending ใช่ไหม โอเค พอรู้ว่าจะเจออะไรก็ยิ่งแบบไม่อยาก กินพิซซ่าไฟแรงความเร็วสูงแล้วก็วิ่งซะ วิ่ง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 ออกนอกประตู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  โอเค The Escape Ending ไม่ค่อยลุ้นเท่าไหร่ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบ Home Alone ไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ คอมเมนต์ Subscribe กันด้วยนะคะ มีอะไรติชมบอกกันได้ในคอมเมนต์ มีเกมแนะนำบอกกันได้ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย